เรื่องความประทับใจในความเป็นโรตอรี่ของผมนะครับมีวันหนึ่งที่ผมไปทํากิจกรรมมาเป็นประโยชน์ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนชายแดงระหว่างไทยลาวที่จังหวัดจันรีนะครับผมได้เห็นเด็กนั่งเหงาอยู่นะคะรับครูบอกว่าคือพ่อคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตเป็นเด็กกำพร้าอยู่กับยายอาการที่เด็กเหงาก็ผมจะธรรมดาครับเป็นเด็กกำพร้าไร้พ่อแม่นะ ก็แจ้งความประสงค์ว่าจขออาทาราเป็นนิทานนะจะส่งเส,สียให้เรียนตลอดไปนะฮะเรื่องนี้ครูก็ไปสอบให้เด็กนะฮะก็เคยสังเกตว่าเด็กเนี่ยนะฮะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะมีความมีใจั่แหละในการเรียนกันระหว่างที่เรียนซื้ออยู่แล้วก็มีการติดต่อกันนะแล้วที่นนทำง,งานเนี่ยก็เห็นว่าการจบการจบวันที่ส่งมาเนี่ยแสดงความรู้สึกว่าเป็นเด็กที่มีความหวังในชีวิตมากขึ้นนะฮะ ความคิตัวเองถือว่าผมได้ทาให้ในคนนึ่นซึ่งคิดว่าจะคงจะขาดที่พึ่งแล้วในชีวิตผมยังไม่มีโอกาสแล้วเนี่ยได้มีโอกาสเกิดขึ้นมาใหม่นะฮะและที่สําคัญคือว่ายายที่ทเป็นคนที่เลี้ยงเด็กคนนี้นะฮะก็ได้เปลี่ยนนิสัยด้วยจากเ,กาเ,กเดิมที่เคยติดเหล้านะฮะติเดเหล้านะเมานะฮะผมก็บอกว่าถ้าให้ผมดูแลเด็กคนนี้เนี่ยคุณยายก็ต้องเลิกเหล้าด้วยสรุปว่าในที่สุดนะครับยายก็เ,เลิกเหล้าด้วยผมก็คิดว่าสิ่ง,งที่ผมได้ทําไปเนี่ยมันดีมันได,ด้เปลี่ยนชีวิต คนสองคนครับคนที่หนึ่งคือเด็กนะฮะซึ่งไม่มีความหวังไม่มีความหวังขึ้นคุณยายที่เ,าาเป็นผู้ที่ติดเหล้ากลายเป็นคนที่เลิกเหล้าได้นะครับนี่ครับร่วมใจก็จะได้เปลี่ยนสิ่งดีๆก่ชีวิตครับ